ทรัมป์บอกจะปลดปล่อยคริปโต แล้วดูนี่สิ JP Morgan สถาบันการเงินใหญ่ๆ กำลังจะเปิดให้ใช้บิตคอยน์กับ Ethereum เป็นหลักประกันได้แล้ว โลกการเงินนี่มันเปลี่ยนเร็วมากๆเลยนะช่วงนี้ วันนี้เราจะมาดูกันว่าสถาบันการเงินเดิมๆ กับโลกสินทรัพย์ดิจิทัลเนี่ย มันมาบรรจบกันยังไง แล้วก็ความผันผวนเรื่องกฎระเบียบที่มาจากการเมือง เรื่อง government shutdown ในสหรัฐด้วย แล้วก็มีสัญญาณเศรษฐกิจที่ซ่อนอยู่หลังตัวเลข CPI
ใช่ คือเราจะมากลั่นเอาแก่นสำคัญจากเรื่องทั้งหมดเนี่ยให้เห็นภาพชัดๆว่าอะไรมันเชื่อมโยงกันยังไง แล้วมันมีความหมายกับอนาคตการเงินภาพรวมยังไงบ้าง
ก่อนไปต่ออย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนช่อง COIN101 เอาไว้เลย จะได้ไม่พลาดเรื่องสำคัญสำคัญแบบนี้ เริ่มเรื่องแรกเลย การเคลื่อนไหวใหญ่จาก JP Morgan ที่เตรียมจะให้ลูกค้าใช้ Bitcoin กับ Ethereum ค้ำประกันเงินกู้ได้
ใช่ๆ เตรียมจะเริ่มสิ้นปีนี้
ถือว่าเป็นก้าวใหญ่เลย
คือมันไม่ใช่เรื่องที่เกิดลอยๆขึ้นมานะ มันเป็นการต่อยอดจากตอนเดือนมิถุนาที่เขาก็ยอมรับพวกกองทุน ETF คริปโตเป็นหลักประกันไปรอบหนึ่งแล้ว
เออ ใช่ใช่
มันก็สะท้อนว่าสถาบันการเงินเริ่มยอมรับสินทรัพย์ดิจิทัลมากขึ้นเรื่อยๆ แต่กระบวนการนี้ก็ยังต้องใช้ผู้ดูแลสินทรัพย์ภายนอกอยู่ดีนะ พวก Third Party Custodian น่ะ
มีมุมมองจากอดีตผู้บริหาร BlackRock เขาก็ชี้ว่า ขั้นตอนพวกนี้แหละ ตั้งแต่ตอนอนุมัติ Spot Ethereum ETF มาจนถึงการยอมรับ ETH เป็นหลักประกันเนี่ย มันเหมือนเป็นการปูทางสร้างความเชื่อมั่นให้นักลงทุนสถาบันแบบเป็นระบบเลย สัญญาณมันชัดเจนมากว่า สินทรัพย์ดิจิทัลดีๆ อย่าง Ethereum เนี่ยกำลังจะเป็นส่วนสำคัญของระบบการเงินใหม่
ถูกต้อง แล้วการเปลี่ยนแปลงแบบนี้มันเกิดเร็วกว่าที่หลายคนคิด เครื่องมือการเงินที่เมื่อก่อนอยู่แค่ใน Wall Street อะตอนนี้มันกำลังไหลเข้ามาในโลกคริปโตแบบทยอยทยอยเข้ามาเลย คาดว่าภายในปี 2025 นี้แหละ เราจะได้เห็นภาพชัดขึ้นเยอะ
นอกจากเรื่องการยอมรับสินทรัพย์เดิมๆ แล้ว มันก็มีแนวคิดเรื่องเปลี่ยนโครงสร้างด้วย อย่างที่ผู้ว่าการเฟดคริสโตเฟอร์วอลเลอร์พูดถึงแนวคิดSkinny Master Account
ใช่ใช่บัญชีหลักแบบจำกัดขอบเขต อันนี้น่าสนใจ
มันเหมือนจะเปิดช่องให้พวกผู้ออก stable coin เข้าถึงระบบเฟดได้ตรงๆ ลดการพึ่งธนาคารพาณิชย์ลงไปเลย
ลองนึกภาพตามนะ ถ้ามีบัญชีธนาคารที่มันเป็นมิตรกับคริปโตมาก ๆ จากแพลตฟอร์มอย่าง Robinhood หรือ Coinbase เนี่ย มันจะเปลี่ยนพฤติกรรมการเงินคนไปเยอะเลยนะ ธนาคารแบบเดิม ๆ ก็คงเหลือแค่รับจ่ายเงินเดือนจ่ายบิลอะไรแบบนั้น
ขณะที่แพลตฟอร์มแลกเปลี่ยนกลายเป็นประตูสู่ DeFi ไปเลย
ถูกต้อง ซึ่งมันดึงดูดคนรุ่นใหม่มาก ๆ โดยเฉพาะพวกอายุต่ำกว่า 35
ถึงแม้ธนาคารเก่าๆ จะพยายามสู้ แต่ดูเหมือนกระแสมันเทไปทางคริปโตนะ
ใช่เลย แล้วดูเหมือน Ethereum จะเป็นคนที่ได้ประโยชน์หลัก ๆ จากการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างรอบนี้
ทีนี้เปลี่ยนมาดูเรื่องความท้าทายด้านกฎระเบียบกันบ้าง เรื่อง government shutdown การปิดหน่วยงานรัฐบาลสหรัฐเนี่ย
โอ้ อันนี้กระทบตรง ๆ เลย
พวกหน่วยงานกำกับอย่าง SEC หรือ CFTC นี่เหลือคนทำงานไม่ถึง 10%เลยนะ
ใช่ ทำให้พวกกระบวนการออกกฎหมายหรือการอนุมัติอะไรสำคัญสำคัญมันหยุดไปหมด
การที่ CFTC ให้ความช่วยเหลือทางเทคนิคไม่ได้เนี่ย เป็นอุปสรรคใหญ่เลยสำหรับคณะกรรมการวุฒิสภาที่กำลังร่างกฎหมายคริปโตอยู่
ถูกต้อง แต่ในวงการเมืองเขาก็เชื่อกันนะว่า เบื้องหลังมันยังมีการทำงานกันอยู่ และพอ shutdown จบลงเนี่ย เผลอๆ จะมีการเร่งอนุมัติครั้งใหญ่เลย ทั้ง ETF ทั้งกฎหมาย Clarity Act
เพราะมันมีความต้องการที่อั้นไว้นาน
ใช่เลย มีแรงกดดันสะสมอยู่ Brian Armstrong CEO Coinbase ก็เชื่อว่าตลาดจะชัดเจนขึ้นก่อนวันขอบคุณพระเจ้าโนนเลย
ส่วน Polymarket แพลตฟอร์มคาดการณ์ก็มองว่า shutdown น่าจะจบประมาณ 19 พฤศจิกายน
นอกจากเรื่อง shutdown แล้ว การเมืองก็เข้ามาเล่นบทบาทเต็มๆเลย กรณีทรัมป์อภัยโทษให้ CZ อดีต CEO Binance
อันนี้เป็นประเด็นร้อนเลย
ใช่ ทรัมป์อ้างว่ามีคนบอกเยอะว่า CZ ไม่ผิด โดนรัฐบาลไบเดนกลั่นแกล้ง เขาเลยอภัยโทษให้ตามคำขอ
ผลกระทบจากการอภัยโทษนี่ชัดเลย ราคาเหรียญ BNB พุ่งขึ้น 5%ทันที
ใช่ และบน Polymarket ก็มีการเก็งกันว่า CZ จะกลับมามีบทบาทที่ Binance อีกครั้ง ความเป็นไปได้ตั้ง 38%นะ
ค่า Binance กลับมาแกร่งได้จริงนี่ตลาดคริปโตคงคึกคักน่าดูเลย
เป็นปัจจัยบวกใหญ่สุดของปีได้เลย แต่แน่นอนฝ่ายตรงข้ามก็เอามาโจมตีทางการเมือง
อย่างวุฒิสมาชิกเอลิซาเบธวอร์เรนก็กล่าวหาทรัมป์ว่าช่วยอาชญากรคริปโตที่เคยหนุนตัวเอง
ซึ่ง CZ ก็ออกมาโต้แย้งวอร์เรนนะ ว่าเขาไม่ได้ยอมรับผิดข้อหาฟอกเงินสักหน่อย
แล้วมันก็ลามไปถึงการคาดการณ์ว่าแซมแบงก์แมนฟรีดหรือ SBF จาก FTX น่ะจะเป็นรายต่อไปที่ได้อภัยโทษ
Polymarket ให้โอกาสไว้ 10%เรื่องนี้ก็นึกไปถึงความสัมพันธ์เก่าๆ ระหว่าง Maxine Waters กับ SBF เลย
สรุปคือ แม้จะมีคำว่าทรัมป์ปลดปล่อยคริปโตออกมา แต่การเมืองกับ shutdown ก็ยังทำให้เรื่องกฎระเบียบมันยังไม่นิ่ง ยังมีความไม่แน่นอนอยู่
ถูกต้อง แต่ในความผันผวนนี่แหละ มันก็มีโอกาสที่จะเกิดการเปลี่ยนแปลงแบบพรวดพราดตามมาได้เหมือนกัน
ทีนี้กลับมาดูเรื่องเศรษฐกิจพื้นฐานกัน ตัวเลข CPI ล่าสุดที่ออกมา มันต่ำกว่าคาดการณ์นะ
ใช่ส่งผลบวกกับตลาดหุ้น S&P 500 เลย
แต่ก็มีคำถามตามมาทันทีว่า ไอ้ตัวเลขเงินเฟ้อทางการที่ 3%น่ะ มันเชื่อถือได้แค่ไหน
ใช่ มีการเอาไปเทียบกับตัวเลข True Inflation ซึ่งเป็นดัชนีทางเลือกอันนั้นอยู่ที่ 2.3%เอง ต่ำกว่ากันเยอะ
แล้วก็มีข้อกังขาเรื่องวิธีเก็บตัวเลข CPI แบบเดิมๆ ว่ามันเป็นตัวเลขที่ช้าไปแล้วเป็น lagging data
แล้วการที่เปลี่ยนไปสำรวจออนไลน์ 100%เนี่ย บางคนก็มองว่ามันทำให้ผลสำรวจมันเป็นมลพิษไปละ ไม่น่าเชื่อถือเท่าเดิม
ปัญหาพวกนี้มันก็กระทบการตัดสินใจของเฟดธนาคารกลางสหรัฐนะ เพราะเขาก็ยังต้องอิงตัวเลขพวกนี้อยู่ส่วนหนึ่ง เพราะให้ความสำคัญกับเรื่องความคาดหวังที่ยึดเหนี่ยวหรือ anchored expectations
ใช่ใช่ คือต้องการให้คนเชื่อว่าเงินเฟ้อจะถูกคุมอยู่
ด้วยเหตุนี้แหละมันเลยมีแรงผลักดันให้หันไปดูตัวเลขทางเลือกมากขึ้น
ใช่ การใช้ True Inflation ก็มองกันว่าให้ภาพจริงมากกว่า CPI เดิมๆ หรือแม้แต่ตลาดคาดการณ์อย่าง Polymarket ก็ให้สัญญาณ CPI ล่วงหน้าได้แม่นกว่า อันนี้ทอมลีก็มองแบบนั้น
น่าสนใจนะ Polymarket ที่ว่าคาดการณ์แม่นๆ เนี่ย ล่าสุดเขาประกาศจะออกเหรียญตัวเองด้วย มี AirDrop แจกด้วยนะ
โอ้ จริงดิ ยิ่งน่าจับตาไปใหญ่เลยแบบนี้
อนาคตของการหาตัวเลขเศรษฐกิจที่แม่นๆ เร็วๆ เนี่ย ก็คงต้องพึ่งเทคโนโลยี Oracle มากขึ้น
ใช่ใช่ พวก Oracle ที่เชื่อมข้อมูลนอกบล็อกเชนเข้ามาอย่าง Chainlink หรือ True Inflation เนี่ยแหละ แล้วก็มีความพยายามหาตัวเลขตลาดแรงงานที่ดีกว่า ADP อย่างการไปดูจาก Gusto แทน
ซึ่งตัวเลขทางเลือกพวกนี้แหละ จะมีผลต่อการตัดสินใจเรื่องดอกเบี้ยของเฟด
ถูกต้อง ตอนนี้ Polymarket ก็กำลังคาดการณ์กันอยู่ ว่าเฟดจะลดดอกเบี้ยต่อเนื่องเลยในปี 2025 หลังจากลดไปแล้ว 0.25%เนี่ย ก็มีแนวโน้มจะลดอีกตอนตุลาคมกับธันวาคม
การตัดสินใจของเฟดก็เป็นการตอบสนองต่อภาพเงินเฟ้อที่เขารับรู้มานั่นแหละ
ดังนั้นการทำความเข้าใจสัญญาณเงินเฟ้อจริง ๆ ไม่ใช่แค่ตัวเลขทางการ แล้วก็แนวโน้มนโยบายเฟดเนี่ยมันสำคัญมากๆ ไม่ใช่แค่กับตลาดเงินโดยรวม แต่กับตลาดสินทรัพย์ดิจิทัลด้วย
สุดท้ายแล้วคำถามสำคัญ มันไม่ใช่แค่ว่าสถาบันการเงินจะยอมรับคริปโตแค่ไหน แต่อาจจะเป็นว่าโลกคริปโตที่โตขึ้นเรื่อยๆ เนี่ย จะเปลี่ยนโฉมหน้าสถาบันการเงินเดิมๆ ไปยังไงมากกว่าหรือเปล่า ขอให้ทุก step ของการลงทุนนำไปสู่ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ อย่าลืมกดติดตามช่อง COIN101 เพื่อให้ไม่พลาดทุกความเคลื่อนไหวสำคัญในโลกการเงินและสินทรัพย์ดิจิทัล